ดาวสาขาภาษาไทยเพื่อการสื่อสารที่ว่าสวยๆ เลิศๆ แต่งตัวแซ่บๆ ไม่มีอยู่จริง ทุกคนรู้เพื่อนในสาขารู้ ฉันหน้าสดไปเรียนตลอด ฉันแต่งตัวเรียบร้อยตลอด เพื่อนฉันเห็นหน้าสดของฉันทีไร เพื่อนจะเป็นต้องร้องกรี๊ด แต่ไม่ว่าจะยังไง ฉันก็มั่นใจ เพราะฉันคือคนไทย คนไทยที่แปลว่าอิสระ ฉันจะไม่ยอมตกเป็นทาสของเครื่องสำอางหรอกค่ะ ใครที่กำลังจะด่าปุ๊บว่ากำลังใช้ภาษาอะไรอยู่ ภาษาวิบัติเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งด่าค่ะ เพราะปุ๊บมองเห็นว่าภาษาวัยรุ่นนี่แหละ ที่เป็นภาษาที่มีเสน่ห์และมีลูกเล่นทางภาษา ด้วยทุกวันนี้ภาษาวัยรุ่นจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เราจะนำศัพท์บางคำมาใช้จนเป็นที่นิยมในช่วงเวลาหนึ่ง แล้วก็จะหายไปในอีกช่วงเวลาหนึ่ง แล้วมันก็จะเกิดคำศัพท์ใหม่ๆ มาแทนที่กันในอีกช่วงเวลาหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะ ศัพท์วัยรุ่นมีลักษณะเป็นยังไงบ้าง อาจจะมีลักษณะที่แตกต่างไปจากเดิม แต่ยังคงความหมายเดิมอยู่ คำบางคำอาจจะมีลดคำ เพิ่มคำ ตัดคำเพื่อให้สั้นลงหรือยาวขึ้น แต่ยังคงความหมายเดิมอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า สี่คำศัพท์ในสัปดาห์นี้มีความหมายเป็นยังไงบ้าง และวัยรุ่นนิยมนำไปใช้กันยังไง ไปดูกันเลย คำที่หนึ่งนะคะก็คือคำว่านกค่ะ นกนะคะมีความหมายประมาณว่า จีบแล้วแต่ไม่ติด ก็คือนกตลอดนั่นเองค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น ปุ๊กนะคะ เคยแอบชอบพี่คนหนึ่งค่ะ เขากำลังจะจบม หก ค่ะ ทางโรงเรียนนะคะ ก็ได้จัดงานปัจฉิมค่ะ ปุ๊กก็เลยได้ทำการพับดาวนะคะ ใส่ขวดโหลค่ะ แล้วก็ซื้อขนมไปให้พี่เขาค่ะ ในวันนั้นเป็นของที่ระลึกเพื่อเป็นความทรงจำค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ตอนเย็นค่ะ ปุ๊กก็ได้ทำการทักไปหาพี่เขาค่ะ เชื่อไหมคะทุกคน พี่เขาตอบปุ๊กมาค่ะ พี่เขาตอบว่าอะไรรู้ไหมคะ เขาตอบมาว่ากินแล้ว กินแล้วแต่ให้น้องเอาไปกินแล้วค่ะ คือตอนนั้นนะคะ คือรู้สึกเฟลมาก แต่ว่าก็ไม่ได้คิดอะไรอะค่ะ พอหลังจากนั้นค่ะ วันปิดภาคเรียนค่ะทุกคน ปุ๊กก็นั่งเล่น Facebook นี่แหละค่ะ เลื่อนไปอยู่ดีๆ ไปเจอพี่เขาตั้งสถานะ Facebook ว่ามีแฟนแล้ว ตอนนั้นรู้สึกเหมือน อกหักเลยค่ะทุกคน คือแบบ อกหักทั้งๆที่ไม่ได้เป็นอะไรกับเขา เป็นแค่คนที่แอบชอบ คือ ตลกค่ะ คิดแล้วก็แอบขำอยู่เหมือนกัน
นี่แหละค่ะ คือที่มาของคำว่า นกค่ะ ส่วนคำที่สองนะคะ ก็คือคำว่า โดนเทค่ะ โดนเทนะคะ ก็จะมีความหมายประมาณว่า เท หรือโดนทิ้ง คำคำนี้นะคะ ก็จะใช้ได้กับทุกสถานการณ์ อย่างเช่นคำว่า โดนเพื่อนเท หรือโดนเพื่อนทิ้งนั่นเองค่ะ อีกเหตุการณ์หนึ่งก็ในรูปแบบของผู้ชายและผู้หญิงที่กำลังศึกษาดูใจกันค่ะ ทั้งสองฝ่ายกำลังจะตกลงเป็นแฟนกัน แต่ก็จะมีอีกฝ่ายหนึ่งที่เทค่ะ หรือไม่สนใจ นี่แหละค่ะ ก็คือที่มาของคำว่าเท
ยกตัวอย่างเช่น เรากำลังคุยอยู่ค่ะ เพื่อศึกษาดูใจกัน เขาเป็นฝ่ายที่เริ่มเข้ามาจีบเราก่อน แต่ช่วงแรกๆที่เราคุยกันกับเขา เราเองค่ะ ที่ยังไม่ได้สนใจอะไรกับเขา แต่พอเริ่มคุยกันไปสักพัก กลับกลายเป็นเราที่เริ่มรู้สึกหวั่นไหว หลังจากนั้นค่ะ เขากลับกลายเป็นฝ่ายที่เปลี่ยนไป เริ่มไม่ค่อยสนใจเราสักเท่าไหร่ ดังวลีที่ว่า คนที่เข้ามาจีบจะเริ่มจาก หนึ่งร้อย ไปศูนย์ ส่วนคนที่โดนจีบก็จะเริ่มจากศูนย์ไปหนึ่งร้อย
นับวันเข้าเขาก็ยิ่งจะไม่สนใจสุดท้ายค่ะ เราก็จะเป็นฝ่ายที่โดนเทนั่นเองค่ะคำต่อไปนะคะ ก็คือคำว่า ยอมใจค่ะ ยอมใจในความหมายของวัยรุ่นที่นิยมใช้กันก็จะมีประมาณว่า ปรงใจหรือยอมใจนั่นเองค่ะ เหตุการณ์ที่จะใช้ก็จะมีแบบว่า วันนี้นางแต่งตัวมาเต็มมาก ฉันเลยยอมใจนางจริงๆ
ยกตัวอย่างเช่น วันนั้นนะคะ ไปนั่งร้านชิลกันกับเพื่อนๆค่ะ หรือที่เขาเรียกว่าจีบเบานั่นเองค่ะ วันนั้นนะคะก็มีวงดนตรีสดขึ้น แล้วก็นักร้องวงดนตรีนี้นะคะ ก็คือหล่อค่อนข้างหล่อนิดหนึ่งค่ะ เพื่อนของเราก็บังเอิญบังเอิญค่ะ ดันชอบมือกีตาร์ค่ะ ก็เลยกระซิบกันกับเพื่อนค่ะ บอกว่าเฮ้ยเฮ้ยแก ฉันชอบมือกีตาร์ว่ะ เพื่อนก็เลยออกตัวช่วยค่ะ ก็เลยเดินไปขอไลน์ให้ หลังจากที่เขาแสดงสดเสร็จค่ะ นี่เลยเห็นแล้วแบบยอมใจเพื่อนจริงๆเลยค่ะ
และคำที่ฮิตตอนนี้นะคะ ก็คงเป็นคำว่า งานดีค่ะคำว่างานดีนะคะ มีความหมายประมาณว่า ผู้ชายหรือผู้หญิงที่มีรูปร่างลักษณะบุคลิกที่ดี เช่น สวย หล่อ และก็หุ่นดี งานการก็ดี และนิสัยก็ดีด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น
วันนั้นนะคะ นั่งเล่นกับเพื่อนอยู่หน้าตึกคณะค่ะ จู่ๆค่ะ ก็มีผู้ชายนะคะสองคนค่ะ ขี่รถผ่านมาพอดีเพื่อนนะคะ มองตามตาไม่กระพริบเลยค่ะ แล้วก็หันมาคุยกับเพื่อนค่ะว่า เฮ้ยแก เห็นไหมเมื่อกี้งานดีมาก นี่แหละค่ะ คือที่มาของคำว่างานดีค่ะ
คำจะเป็นคำที่ถูกนำมาใช้ในสมัยใหม่ทั้งหมดนะคะ คำทุกคำจะนำมาใช้ให้เข้ากับสถานการณ์ของตัวเองค่ะ อย่างของปุ๊กนะคะก็คือ ฉันเก่งภาษาไทย ทุกคนรู้ เพื่อนรู้ ฉันเขียนผิดมาโดยตลอด เพราะฉันคือคนไทย คนไทยที่แปลว่าอิสระ ฉันจะไม่ยอมเขียนให้ถูกหรอกค่ะ นอกจากนี้ยังมีอีกหลากหลายคำที่เป็นที่นิยมสำหรับวัยรุ่น สัปดาห์หน้าค่ะ ปุ๊กจะนำคำศัพท์ใหม่ๆมาฝากเพื่อนๆ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะแนะนำคำศัพท์ใหม่ๆ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ก็พบกันเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ